สวัสดีครับนะ วันนี้ก็หากินกัน ไกลนิดนึงครับผมมา อ่างเก็บน้ำลำตะเพินครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเขตของสุพรรณบุรีหรือว่ากาญจนบุรีนะครับ ก็เป็นเขตที่คาบเกี่ยวกัน ก็ มานี่ก็กิจกรรม ไม่ทันอะไรนะโจ้เปิดแต้มแรกนะครับ ก็คือตั้งใจจะมาตกไนท์เป็นครั้งแรกของผมนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ลงมาเซตทุ่นมาหาระดับน้ำไว้ก่อนครับ เพื่อจะ ตกฟอสตอนกลางคืน ก็ ผมก็ตั้ง นี่นะครับ จากฟอสนะครับ ให้ลอย สองข้อสี แล้วก็ตกเท่านี้ด้วยครับผม ก็เริ่มที่ balance นะครับ เดี๋ยวให้ไงค่อยขยับขยายเอา ยังไม่ทันอะไร ผมยังไม่ได้ผสมอาหารเลยครับนะโจ้เปิดแต้มแรกแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวไปดู <laughs> บรรยากาศรอบๆกัน ที่นี่ก็กิจกรรมค่อนข้างเยอะนะครับ พวกผมนั่งตกปลาก็ถัดไปอีกไม่กี่เมตรก็มีคนเล่นน้ำครับผมนะฮะ <laughs> สุดจริงครับหมายนี้ แต่น่าจะไม่แห้วครับ แค่ นาโจ้กำลังเซตทุ่นแล้วก็ปรุงอาหารไปเหยื่อสองเหยื่อก็โดนแล้วครับ ก็น่าจะสนุกครับ น่าจะไม่เคี่ยวเท่าโซนภาคเหนือลำพูนเชียงใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวมาตามดูอากาศกัน นะครับนะ เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆกันก่อน ผมยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยครับนะโจ้เมาอีกแล้ว โอ้ย สาม ยังไม่ได้จอมตัวไหนเพื่อนอ่ะ โอ้โห โอ้ คุณไม่ได้เซ็ตเลยวะ นี่ใดกันมาดีวะ แค่ได้จอมลอยแห่ก็ไอ้
ใช่หาต้นใหญ่
เนี่ยเอ้า โจมาเนี่ยคนเดียวป่ะ
เดี๋ยวก่อนนะรอมันก่อนนะ
ไปเลย
ใช่นั่นเหรอ
แทงบ้านเขาไปดีดู ใหญ่ใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
ครับในครับใน
โอ้วัก ใหญ่เออตัวไหนตัวไหนน้ำปลาก่อน กล้องหัวกล้องกล้อง เย่ เอ๊ะ โอ้โหถอนจะอี้ก็แม่นวะดูเอ๊ะ น้อยไปติ๊ก ขนาดขนาดนี้นี่ตั้งสองข้อมาได้แล้ว
หน่อยดู
ถอนถอนถอนนี่แม่นแต่ดูจ้ะป่าไป
มั้ง
กำมังก็มา
นี่นี่ นี่นะนี่
ถ้าอย่าถ้าอย่าเกี่ยวตัวนี้บอกค่อยอาการบอกค่อยออก เฮ้ยโจ้ตักหน่อยกำมังใหญ่ใส่หวานมันยกได้ อ่า เริ่มมีไซส์ครับเริ่มมีไซส์
ฮะ
ไปเลยเอ้า กำมังสวยๆครับ
น้อมกิ่นกลางไม้สักตัวก็ได้ดูหนังอู้กะ
เดี๋ยวเตรียมเลย เอาหนูเดี๋ยว มาละ โอ้ไปถ่ายเด้ออันเนี้ย
นี่เอาเข้าปากโดน
เต็มปากเต็มปากอยู่
เขาแค่เข้าปากเขาถือว่าแจ่มแล้ว เดี๋ยวไปปุ๊บกินปุ๊บอะ
นี่
กำมังสวยๆครับ โอ้รุดได้จะได <laughs> มาแล้ว ตักตัก เก็บแต่กับมันมากินนะครับ มันมากินอันเนี้ย มันมากินลอยอ่ะ โอ้โอ้โอ้
อะไร
ตัดหน่อย เอาติดอยู่เนาะ
นี่นะนี่นะ
ตึงใหญ่โอ้ยดึงกันว่าปุ่ง โอ้การมาตก ซึมเบาๆให้คอมเมนต์มาโจ ค่อยๆซึมลงอืมซึมลงอ่ะ เป็นปลาน้อยป่วน เนี่ยมันมาขาดมันเป็นปลาน้อยอ่ะ
กินเนาะ
อู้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 โจ โอ้โอ้อะไรครับ
เอาอยู่
โอ้แต่เขาเนี่ยเอาเสียโอ้ยมันใจได้ยังวะ
นี่นะนะ
โอ้ มันน่ะมันต้องปะน้อย
บอกขึ้นมาก็ไหน
มาแล้ว ดูว่าทุ่นเรา ลมแรงแค่ไหนก็ตกได้โอ้โหทีละสองครับนะ ดูครับ <laughs> ดูลมครับยิ่งกว่าทะเล นะครับตอนแรกกะว่าจะนั่งชิวๆสักนิดนึงตอนนี้ ลมมาแรงมากครับไม่รู้ว่าฝนจะมาไหมเดี๋ยวขอตัวขึ้นไป เคลียร์เต็นท์ก่อนครับผมถ้า โอเคฝนไม่ตกหรือว่ายังไงกลางคืนตกได้ก็จะมาถ่ายอาการทุ่นตอนกลางคืนให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอตัวกันครับผม โอเคครับนะตอนนี้ก็ ทุ่มครึ่งละ กินข้าวจนรู้สึกกึ่มๆแล้วครับก็เดี๋ยวเราไปตกปลากันไปดูอาการทุ่นว่าจะเป็นยังไงนะครับ นะครับเราโชคดีมากเรากลับมาตกอีกครั้งหนึ่งคือตอนนี้ลมนิ่งสงบมากครับก็ ผมก็ตอนนี้ตั้งทุ่นกันใหม่เซตฟอสนะครับ ก็นะครับ เอาใกล้ๆน้ำเลย ให้ดูเวลาฟอสขยับเข้าหากันหรือว่าจมไปก็ จะได้รู้ว่าปลากินไม่รู้ว่าปลาเล็กจะเงียบหรือยังนะครับตอนนี้เดี๋ยวไปดูอาการกันครับ ปล่อยนะครับปล่อยมัน โอ้ปลาเล็กเหมือนเดิม โดนอีกแล้ว ปลาเล็กทั้งนั้นครับ ไม่เปลี่ยนแปลงเลย ซูมก็หันอยู่เลย
มันจะแกล้งอยู่แล้ว
ตอกจืดตอกจืด
เอานะจมผมแล้ว
ฝุ่นดกฝุ่นเดินนะดอก ตูนครับตูน เฮ้ยเริ่มมีไซส์ครับ ขยับไซส์มานิดหน่อย
จมทิว
ได้อยู่เนาะเช่นเนาะ มันยังจมอยู่ อย่างนั้น แปลก
อ๋อลืมไปตะกี้ตะกัวผมดอกนึงอ่ะ
เป็นเลท อืมมีไซส์มีไซส์ ค่อนข้างค่อนข้างจะมีไซส์ โอ้มันมีไซส์มีสองตัว ปลาทูมีไซส์หนึ่งตัว ตัวไซส์เล็กเช่นเคยครับ
ออกมันเนาะไว้มากัน
ถอนโยกโยก กดลงไป
แต่มันก็สิไม่ใช่นะเนาะ
ถอน เริ่มเล็กเริ่มเล็ก
ต้อง ไว้ส่งห้องอืม
โอ้ยสูงไม่รู้เรื่องไงโจ
บ่ เอาเดี๋ยวก็ลงอ่ะ ออกนี่
มันมันก็แบนนะแต่ว่าโอ้โหเก็ตมันแข็ง
กะขอมีเงี่ยงนี่แม่งว่าเข้าอ่ะ ลงหัวก่อน
ดูยางอะครับพอนะว่าย <laughs> ว่ายเข้ามาเนี่ย ตักแต่ตักว่า สอง สองอีกแล้วครับใหญ่มากๆคู่เล็กเสมอ ถอนไม่เอา ถอน <laughs> เราจะมดดอก
ถอนยาวอีก
เออมาเดิน ใส่หากำใหญ่ในทุน ดู โอ้ถอนสุดดอก โอ้อีแม่นไงโจ โอ้แม่นก็ดอกเลยโจ บอกเลยโคตรแม่น ตั้งแต่เข้าสามทุ่มมาก็อาการเงียบไปเลยครับนะฮะกิน มีอาการเบามากไม่รู้ว่าเป็นปลาเล็กหรือว่าเป็นอะไรก็ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยังไง เราไปพักผ่อนกันก่อนพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเรามาว่ากันใหม่ลองมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าตอนเช้ายังจะกินไหมนะครับ สวัสดียามเช้าครับนะฮะก็ตอนเช้า หมอกเยอะมากครับ เมื่อกี้ยังไม่มีเยอะเท่านี้นะครับเผลอแป๊บเดียวลงมาเต็มเลย ก็เดี๋ยวยังไงผมจะให้ชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับถ้าสมมุติว่าทุ่นมีอาการเดี๋ยวผมจะซูมทุ่นให้ดูอีกครั้ง นะครับก็เป็นอ่างอีกอ่างหนึ่งที่ปลาเยอะมากนะครับ แต่ว่า มันไม่มีความหลากหลายครับ ปลาที่เข้ากินก็จะมีแค่ปลากระมังแล้วก็ปลาตะเพียนก็ถ้าถามผม มันไม่ได้โจทย์ใหม่ครับ ถ้า คิดว่ามาตกสนุกสนุกเอาปลาก็เน้นปลากิน ก็ ค่อนข้างจะอาการดีนะครับ แต่ถามว่า มันไม่ค่อยได้ลุ้นครับ ปลาใหญ่ก็ออกบ้างแต่ว่า ไม่กินครับไม่ค่อยเข้าเลย หรือว่าไม่ทันปลาเล็กผมก็ไม่แน่ใจ ตอนกลางคืนก็ยังเป็นปลาเล็กครับ แล้วก็ประมาณ หัวค่ำครับ กินอยู่กินจัด แต่ว่า สามทุ่มไปนี่คือปลาเริ่มเงียบ แล้วก็อาการกินเปลี่ยนเลยครับ ปลากระมังนี่คือกินเบามาก แล้วก็เหมือนกับว่า อารมณ์เหมือนปลาระแวงจัดนะครับ แต่ว่า ก็คือกินปกตินะครับ ก็แปลกเหมือนกัน ผมก็ไม่เคยตกในนะครับ ก็ พอได้เห็นอาการบ้างเมื่อคืนก็ ถ้าท่านไหนอยากเข้ามาก็ สนุกครับ ผมไม่ไม่เหงาเลย อาการทุ่นมีตลอด แต่ว่าถ้าต้องการโจทย์ใหม่ๆ หรือหมายปลาเขียวๆก็ ที่นี่น่าจะไม่ตอบโจทย์ในเรื่องนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งผลงานให้ดูครับ แล้วก็ปลาเราน่าจะไม่เอาไปหมดครับ ก็คือ ก็จะเอาเท่าที่กินนะครับ ที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะปล่อย คืนอ่างหมดเลย ไปครับนะ ส่งผลงานกัน แล้วก็ปล่อยครับ เดี๋ยวคัดปลาให้จะไปกินแล้วเนาะ ที่เหลือจะปล่อยคืนสู่อ่างครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับน้าๆที่ติดตามชม นี่ครับนะนะโจบอกว่าจะเอาแต่ ปลาตะเพียนไปลาบครับ ก็ ปลากระมังแล้วก็ปล่อยหมดเลยครับผม โอเคครับ